ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการสร้าง Library เอาไว้ให้เพื่อนๆใช้กันนะครับ สมมุติว่าเราเขียนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งมาแล้วมันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจแล้วสามารถนำไปให้เพื่อนๆเราใช้ได้ แล้วเราอยากจะแชร์ฟังก์ชันของเรา อย่างเช่นสมมุติว่าฟังก์ชันแบตเตอรี่อย่างเงี้ย อยากจะไปแชร์ให้เพื่อนๆในทีมใช้งาน โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งก๊อปวาง เพราะว่าอ่าอย่างอย่างลักษณะการเขียนโปรแกรมของพวกผมก็จะเป็นลักษณะการใช้ global label ก็คือเราจะเซตเป็นชื่อแบบนี้ ซึ่งมันจะออกไปดีไหนก็ไม่รู้ คราวนี้ถ้าเกิดจะต้องให้ทีมงานเรามานั่งก๊อปตัวโค้ดแล้วก็มาสร้าง global label แบบเนี้ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เหนื่อยด้วย คราวนี้เดี๋ยวจะพาทำตัว library เอาไว้แจกจ่ายให้เพื่อนๆในทีมใช้งาน เราก็จะมาตรงนี้กด export ไปเลย กด export library แล้วมันก็จะทำการประมวลผลสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะถาม detail ว่าตัวไหนที่อยากจะทำเป็น Public ตัวไหนที่อยากจะทำเป็น private นะครับ สมมุติว่าทั้งหมดอ่ะผมทำเป็น private มันจะมีอยู่แค่ตัวเดียวที่ผมอยากจะทำเป็น Public ก็คือฟังก์ชันแบตเตอรี่ ผมก็จะกดโอเคไป จริงๆมันมี editor เรื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น set password ว่าจะใช้งานฟังก์ชันนี้จะต้องกรอก password ก่อน กรณีที่บางฟังก์ชันมันเป็นความลับแล้วเราอยากจะให้แค่เพื่อนในทีมใช้เราเราเราก็จะบอกเพื่อนในทีมว่าฟังก์ชันนี้มีรหัสนะ ก็ต้องกรอกรหัสบาบาบาถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับลักษณะการ protect เป็นแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งในนี้ก็ไม่ไม่พูดถึงแล้วกัน ก็กดโอเคไป แล้วก็เขาก็จะให้เราสร้าง library นะครับ library อันนี้ก็จะเป็นโฟกัสเรื่องของแบตเตอรี่ ที่เราจะให้เป็น Public นะครับ พอเรากดเสร็จเรียบร้อย เวลาเพื่อนเพื่อนเราอ่ะเขาอยากจะเขียนโปรแกรมใหม่ สมมุติว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรเลย การจะทำงานครั้งแรกของเขา เปิดโปรแกรมเปล่าๆมา อยากจะดึงข้อมูลฟังก์ชันของการใช้งานแบตเตอรี่ของเราไปใช้อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถกดเลือกไปที่โปรเจกต์แล้วก็มาในส่วนของ Library Operation แล้วก็มาที่ Register to Library List นะครับ แต่ว่า Library ที่เราสร้างให้เพื่อนมันจะเลือกในส่วนของ User Library นะ แล้วเขาก็จะมี list ให้เราเลือก ซึ่งตัวเมื่อกี้ที่เราสร้างมา test ก็คือตัวนี้ Focus Battery นะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นว่า ตัว library ที่เราสร้างมาเนี่ย ก็จะมีให้เราเลือก แล้วก็จะมีพวกหน้าต่างโปรแกรม เดี๋ยวเอามาให้ดูตรงนี้ก่อน ในส่วนของ global label นะฮะ เปิดไฟล์มาครั้งแรกมันมันจะไม่มีนะ คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราเปิดคำว่า public battery สิ่งที่คนอื่นเขาดึง library เราไปใช้ เขาจะเห็นแค่ฟังก์ชันแบตเตอรี่นะ ตัวอื่นๆก่อนหน้านี้ที่เป็นฟังก์ชันหลายๆตัว มันจะไม่ขึ้นโชว์ให้ให้ใครเห็น อ่า สมมุติว่าเราแจกเลย ให้เพื่อนๆเราใช้เป็นฟังก์ชันนี้แล้วก็กด yes ไป เขาก็จะถามแหละว่าเราจะให้เขียนพวก global label ทับไปเลยไหมอะไรเงี้ย ซึ่งปกติถ้าเพื่อนเพื่อนเราเปิดโปรแกรมมาใหม่ๆอยู่ ก็ให้เขาใช้ global label จากการ setting ของเราได้เลย แล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมาทั้งโค้ด แล้วก็มาทั้งในส่วนของ global label ตัวนี้นะครับ เนื้อโค้ดก็จะมา ตัวแปรที่เราสร้างให้เขาก็จะมาด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ต้องเสียเวลาเพื่อนๆที่เขาอยากจะใช้โปรแกรมของเราอะไปนั่งสร้าง global label ทีละตัวทีละตัว สมมุติเรา convert ไฟล์ เวลาเราไปดึงเอ่อ library เพื่อนมาใช้ ต้องถามเพื่อนด้วยว่ามันมีตัวแปรไหนไหมที่เราทำที่เขาอะทำ assign เป็น latching หรือว่าเป็น global label ธรรมดานะครับ ไม่งั้นมันก็จะดึง library มาใช้ตรงๆไม่ได้ ประมาณนี้ครับ